ยาอัพยาธิคุณ โรคมูตร ยี่สิบประการ คัมภีร์มัญชุสาระวิเชียร ปัสสาวะขัดขัด น้ำปัสสาวะดังน้ำล้างเนื้อ น้ำปัสสาวะร้อน หนึ่ง ให้วินิจฉัยว่าเป็นโรคอะไร ตอบ โรคมูตรพิการ สอง อยู่ในคัมภีร์ใด ตอบ คัมภีร์มัญชุสาระวิเชียร สาม ใช้ยาตำรับใด ตอบ ยาอัพยาธิคุณ สี่ มีตัวยาอะไรบ้าง ตอบ สมออัพยา ผลมะขามป้อม หญ้าแฝก แห้วหมู ห้า ปรุงอย่างไร ตอบ เอาส่วนเสมอภาค ต้มแล้วตัดน้ำผึ้งลง กินแก้มูตรพิการ สมออัพยา สมอไทย ผลแก่ ระบายอ่อนๆ พิกัดตีผลา ตีสมอ จตุพลาธิกะ อยู่ในยาถ่ายหนึ่งส่วน ยาตีหอมยี่สิบสองส่วน ใช้เนื้อ ผลมะขามป้อม ผลแก่ ทำให้ชุ่มคอ พิกัดตีผลา จตุพลาธิกะ อยู่ในยาตีหอมสี่ส่วน ใช้เนื้อ แฝกหอม ใช้ราก บำรุงหัวใจ แก้ไข้เพื่อดี ในยาเก้ารส รสหอมเย็น พืชจำพวกหญ้า อยู่ในยาหอมนวโกฐสี่ส่วน ยาเขียวหอมหนึ่งส่วน แห้วหมู ใช้หัว บำรุงธาตุ บำรุงครรภ์รักษา พืชจำพวกหญ้า อยู่ในยาเหลืองปิดสมุทรหนึ่งส่วน ยาหอมนวโกฐสี่ส่วน